<laughs> หม <laughs> จะมีขายปะนั้นวะน่ะ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมเต้ครับนะผมท่านผู้ชม มีท่านผู้ชมอยู่เกมเอ่อ Hotel เอ้ยไม่ใช่ Hotel Hideaway นะครับท่านผู้ชมครับ เออกับเกมนี้แล้วก็ไม่เล่นมานานนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่แค่อัดคลิปไม่เล่นนานครับคือผมไม่ได้เล่นเลยครับตอน <laughs> คือลบทิ้งทิ้งไปเพิ่งกลับมาเล่นนะครับผู้ชมก็ไม่ใช่กลับมาเล่นหรอกผมแค่กลับมาดู กลับมาดูของวันคริสต์มาสนิดหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ ว่ามันมีอะไรเข้ามาใหม่บ้างท่านผู้ชมครับส่วนวันนี้ก็ผมก็ว่าแค่พาท่านผู้ชมมาเอ่มมาดูของนิดนึงนะครับท่านผู้ชมครับ ก็จะไม่ได้กับใครนะครับท่านผู้ชมผมคุยกับคนไม่เป็นนะครับท่านผู้ชม เออแล้วก็มีคุณลุงคนนี้ยืนทำหน้าบึ้งอันอันนี้อันนี้น่าจะเป็น เรียกอะไรวะเป็นเป็นบอทปะ ไม่ <laughs> แน่ใจเขาเรียกว่าอะไรวะน่าจะเป็น เอ ไอ นะครับท่านผู้ชมครับ ไม่รู้ว่าคุยกับลุงแกแล้วแกจะจะตอบแล้วหน้าบึ้งตึงมากท่านผู้ชมครับในตรงที่หมุนก็มีชุดใหม่เข้ามาด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ฮะท่านผู้ชมนี่คือชุดเฉพาะวันคริสต์มาสนะครับท่านผู้ชมหน้า รีหกวันสองชั่วโมงนะครับท่านผู้ชมครับตรงนี้แล้วก็นี่ครับ ระดับสามดาวผมก็ได้ของเอ่อไปแล้วคือปีกนะครับปีกวันคริสต์มาสนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดูเอ่ออีเวนต์หลักเราดีกว่าท่านผู้ชม ก็คือตรงนี้นั่นเองร้านค้าประจำฤดูกาลนะท่านผู้ชมมันก็จะมีของวันคริสต์มาสนะครับแต่ผมเข้ามามันก็ใกล้ๆจะจะสิ้นสุดแล้วท่านผู้ชมผมธรรม ธรรมดามันต้องมีประมาณแบบเดือนหนึ่งใช่ไหมผมเข้ามามันเหลือเจ็ดวันแล้วอะ ผมเลยซื้ออะไรไม่ค่อยทันท่านผู้ชมเงินก็ถลุงไปจนหมดตูดเลยนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวไปดูทรงผมเดี๋ยวไปดู ทรงผมดีกว่าท่านผู้ชมนี่ก็จะเป็นทรงผมแรกนะครับผมก็ไม่มีเงินซื้อหรอก <laughs> ก็สวยนะครับสวยงามนะครับอันนี้ก็จะยาวหน่อยก็คล้ายๆผู้หญิงนะครับ อันนี้อันนี้ผมซื้อไปแล้วครับผู้ชมแบบปัดขึ้นแล้วก็มีสองสีนะครับ นี่ก็คาวาอี้นะครับอันนี้ก็สวยผมอยู่ได้อยู่นะแต่เงินแต่เงินไม่มีท่านผู้ชม เงินหมุนไม่ทันเงินหมุนไม่ทันเยอะหรอ <laughs> แล้วก็อันนี้โอ้โหแวววาวเลยทีเดียวนะครับผู้ชมครับแล้วก็อันนี้ครับนี่ก็เท่นะครับนี่ เพนกวินนะครับ นี่ก็จะเป็น เออแนวเนียบๆหน่อยนี่ก็ <laughs> หม <laughs> จะมีขายปะนั้นวะนะ นี่พวกนี้ก็ไม่แพงครับซื้อได้นะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับเก็บมาเป็นคอลเลกชันได้นะครับ ครับชุดก็ชุดก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับเนี่ย สวยงามนะครับ อันนี้อะไรวะเนี่ย อะไรวะกวางเหี้ยเลยนี่คือชุด ฤดูหนาวนี่คือชุดโอ้โห แดงเลยทีเดียวท่านผู้ชมครับแล้วก็นี่แล้วก็อันนี้ชุดนี้อยากได้แต่เงินไม่มีนะครับท่านผู้ชม ชุดของอะไรของเอ่อญี่ปุ่นไม่ใช่ญี่ปุ่นป่ะ แล้วก็อันนี้ชุดกันหนาวนะครับท่านผู้ชมครับประมาณนี้ท่านผู้ชมนี่ซันตาคลอสก็มีนะครับ กางเกงส่วนกางเกงก็พวกนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนรองเท้าดีกว่านะครับ รองเท้าก็จะมีอันนี้ครับรองเท้ากันหนาวนะครับรองเท้ารองเท้าหนังนะครับรองเท้าขน แล้วก็รองเท้าอันนี้แล้วก็รองเท้าเอ่ออะไรวะเนี่ยก็ซิล่าเหรอ แล้วก็รองเท้าเอ่มสองสีนะครับ แล้วก็รองเท้าอะไรเขาเรียกอะไรว่าสเก็ตเออสเก็ตนะผู้ชม แล้วก็มาดูส่วน พวกของตกแต่งแล้วก็กล่องของขวัญนะครับ แล้วก็เอ่มผ้าคลุมนะครับของราชาในใช่ราชาไหมไม่ใช่ครับ แล้วก็ปีก ที่แวววาววิววับนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมของก็มีประมาณนี้ท่านผู้ชมก็ผมชอบมันมากประมาณท่านผู้ชม ผมก็จะอธิบายคร่าวๆนะครับนะครับท่านผู้ชมครับถ้าใครเล่นก็ดิ้งดิ้งด้านล่างท่านผู้ชมกดเข้าไปได้เลยเลยเลยนะครับนี่ก็จะเป็นพวกเป็นพวกจมูกอันนี้ปากนะครับท่านผู้ชม นี่หูนะครับ อันนี้ก็เป็น อันนี้นะครับไอ้พวกของไว้ตกแต่งหน้านะครับ หน้าแบบนี้ หน้าหรือแช่แข็งแล้วเนี่ยแล้วก็หนวดนะครับท่านผู้ชม ไปท่านผู้ชมก็ไม่มีเงินซื้อท่านผู้ชมมามามาแนะนำให้ดูเฉยๆนะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมต่อไปเราไปดูนั่นก่อนท่านผู้ชมเราไปเดินชายหาดดีกว่าท่านผู้ชมเพราะว่า ในส่วนอื่นไอ้พวกเอ่อส่วนอื่นนี่ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากท่านผู้ชมแต่เปลี่ยนแปลงมากๆก็จะชายหาดนี่แหละครับท่านผู้ชมครับเราจะดูส่วนนี้ส่วนเดียวนะครับ โอ้โหผมมาแล้วมันคือชายหาดนะครับท่านผู้ชมครับชายหาดก็จะเปลี่ยนตามตามฤดูกาลนะครับสวยมาก ในวันนี้ก็ในตอนนี้ก็จะเป็นเออเป็นน้ำแข็งนะครับท่านผู้ชมครับก็จะเป็นน้ำแข็ง <laughs> ลามมาถึงแม่น้ำเลยครับท่านผู้ชมครับก็จะมามาแช่ได้นะครับ ไม่ไม่แช่ได้จริงไหมเนี่ย โอเคแช่ได้โอ้โหไม่หนาวเลยพี่พี่โหดมาก นี่ก็คือเอ่มที่เล่นสเก็ตนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็จะเมื่อปื้อปื้อปื้ออยู่แถวนี้นะครับท่านผู้ชมครับ เออผมเหมือนโจรเลยวะ <laughs> เดี๋ยวเรามาแต่งตัวให้มันเข้ากับฤดูกาลนะครับผมรู้สึกว่าการแต่งตัวของเรานี่มันมันดูไม่เข้ากับฤดูกาลเลยครับท่านผู้ชมครับเลยมันไม่เข้านะครับท่านผู้ชมครับ เราต้องเออเปลี่ยนชุดนะครับท่านผู้ชมครับ <laughs> โคตรเข้ากับฤดูกาลเลยเพื่อน เข้าชมนี่ครับฤดูกาลครับ ส่วนสผมเราเอาไปสผมอันนี้กันนะท่านผู้ชมครับเพราะเราคือแฟนพันธุ์แท้ของพี่ไซตามะนั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับ <laughs> ใส่กางเกงนั่นแหละครับเราต้องแต่งให้มันดูแบบมีความอบอุ่นเข้ากับฤดูกาลนะครับท่านผู้ชม แล้วก็รองรองเท้านะท่านผู้ชม นี่ครับคีบแตะไปเลยท่านผู้ชม เป็นไงท่านผู้ชมเท่ไหมครับ โคตรเข้าเลยแบบเพื่อนยัดแค่เท่จัด โคตร ต้องการอะไรต้องการอะไรจากสังคมนะครับ ท่านผู้ชมแล้วก็เท่มากท่านผู้ชมเออสุดยอดมากท่านผู้ชม พาท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ฝากเพียงเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากผมก็เข้ามาเออมามาให้ดูครับว่ามีอะไรบ้างนะครับท่านผู้ชมครับ <laughs> ไม่มีอะไรเอาไงกูไม่มีอะไรจะทำแล้วครับจะโม้ ว่าว่าจะเล่นไอเกมไอไอไอชอบซอมบี้ก็มีข้อข้อผิดพลาดหน่อยนะครับท่านผู้ชมเลยวันนี้เลยไม่ได้อัดนะครับท่านผู้ชมครับ งั้นงั้นเอาไว้คลิปหน้าท่านผู้ชมเอ้ย <laughs> โอ้สมองกูไปอะไรวะเนี่ยงั้นเอางั้นเอางั้นได้เจอกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชมชอบกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับท่านผู้ชมใส่เมื่อคืนโอ้ขอโทษขออภัยนะครับวันที่ไม่ลงคลิปนะครับท่านผู้ชมคือวันก็ เออเข้าดาวอันนี้หน่อยนะครับชมเลยไม่ได้ลงนะครับท่านผู้ชมสมองก็อาจจะดู เบลอๆหน่อยนะครับชม <laughs> นอนน้อยนะครับ งั้นมาเจอกันคลิปหน้า see you again เจอกันครับผม บายครับท่านผู้ชม